การดำเนินกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรกรแปรรูปของชุมชนภายใต้โครงการ 3.2-1 การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่ โอท็อป หรือวิสาหกิจชุมชน ภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรกรแปรรูปของชุมชน กิจการปลาส้มหนุ่มหนองคาย 63 ตั้งอยู่เลขที่ 161 หมู่ที่ 2 ตำบลกวนวัน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายปลาส้ม จากการวินิจฉัยพบว่าในการผลิตปลาส้มมีกระบวนการผลิตหลายขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมวัตถุดิบ การล้างปลา และกระบวนการคลุกเครื่องปรุงส่วนผสมและบรรจุ โดยพบปัญหาที่กระบวนการบรรจุยังไม่เหมาะสมต่อการจำหน่ายและการขนส่งระยะไกล ซึ่งการบรรจุแบบเดิมใช้พลาสติกแรปห่อปลาส้มที่วางในถาดโฟม บรรจุใส่ในถุงแก้ว แล้วใช้เครื่องซีลปิดปากถุงแบบมือกด ส่งผลทำให้มีความยุ่งยาก กำลังการผลิตต่ำ เสียเวลามาก และบางครั้งรอยการซึมของน้ำปลาส้มได้ ดังนั้นจึงปรับปรุงกระบวนการบรรจุและใช้เทคโนโลยีทุ่นแรงด้วยเครื่องซีลสุญญากาศมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตและช่วยในเรื่องการขนส่ง